แอปกู้เงิน Rabbit Cash นะครับวงเงินสินเชื่อสูงสุด 100,000 บาท สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับโดยสมัครผ่านทาง แอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติในการยื่นขอสินเชื่อ วงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทเลือกผ่อนจ่ายได้นาน6 ถึง 36 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก ปิดโปะได้ทันทีนะครับดอกเบี้ย 33% ต่อปีไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าเอกสารไม่มีค่าทำสัญญาใดๆทั้งสิ้นรับเงินก้อนโอนเงินเข้าบัญชี คุณสมบัติในการยื่นขอสินเชื่อนะครับต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยมีอายุ 20 ถึง 65 ปีนะครับมีรายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือน ขอสินเชื่อโดย ไม่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อนำไปประกอบอาชีพเท่านั้น ซึ่งสินเชื่อนี้พนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์สามารถยื่นขอสินเชื่อกับ Rabbit Cash ได้ ผู้ประกอบอาชีพอิสระอย่างเช่นผู้รับเหมาเปิดอู่ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์เปิดอู่รถตู้ขนาดใหญ่ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทของเขานะครับเป็นสินเชื่อพิโกหรือว่านาโนไฟแนนซ์จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลังมีที่อยู่มีหน้าร้านชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ ซึ่งสินเชื่อ Rabbit Cash นี้อาจจะมีการตรวจเช็คเครดิตบูโรนะครับว่าเรามีหนี้เสียอะไรไหมมีบัตรเครดิตหรือว่าผ่อนชำระ บัตรเครดิตของสินเชื่อธนาคารอย่างอื่นเกิน3อย่างหรือไม่นะครับเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทของเขา วิธีสมัครก็คือ 1. ดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน Rabbit Cash จาก Play Store นะครับเดี๋ยวมาดูเอกสารนะครับเอกสารก็มีบัตรประชาชน รายการเดินบัญชีของธนาคารรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์ PDF ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับส่งเอกสารผ่านทาง ไฟล์ PDF เป็นสินเชื่อ Non-Bank ไม่ขึ้นตรงต่อสินเชื่อของธนาคารนะครับข้อดีก็คือ ให้วงเงินสูงอนุมัติง่ายนะครับข้อเสียก็คือ การผ่อนชำระอาจจะสั้นกว่าสินเชื่อของธนาคารดอกเบี้ยอาจจะสูงกว่านะครับถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลไปที่ เพจ Facebook หรือว่า Line หรือว่าเว็บไซต์ของ Rabbit Cash นะครับถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่น แอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ400กว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงินจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบเงินกู้รายวัน แต่อย่างใดผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าการจะยื่นขอสินเชื่อนั้น ต้องตรวจสอบเครดิตตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้คืนได้หรือไม่กู้มาเพื่ออะไรกู้มาทำธุรกิจค้าขาย หรือว่ากู้มาใช้หนี้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดี